ถ้าต่างจังหวัดต้องการรวด3คันได้ไหม
ได้เหมือนกันเราแพ็คจะส่งให้เลยสามคัน
ได้เลย แพ็คส่งให้เลย3คัน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าสมมุติว่าทีมเขาเนี่ยอยากได้
อ่าเป็นแก๊งเดียวกัน
แล้ว เป็นแก๊งเดียวกัน
ครับ
นะก็คือเขาไซส์50 50กับ48
ครับ ใช่ครับ
ก็คือความสูงไล่เลี่ยกันแหละ
ใช่ครับ
สามารถขี่ได้แน่นอน
ใช่ใช่
เนาะถ้าเอา3คันนี้ส่งให้ได้เลยโอ้โหนี่นะฮะ3คันรวดเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับใช่
ค่าส่งไม่แพงไม่ต้องห่วง
อ่าอ่าใช่ครับ
ไม่เพราะมันเบา
ใช่ครับ
เนื่องจากมันเบามากคันนี้เท่าไหร่นะ8โลประมาณนะ
ใช่ครับ8 โล
อันนี้ประมาณ8 9กว่าๆนิดๆไม่เกิน10
ครับ ใช่ครับไม่เกิน10
แน่นอน นะฮะ
ตัวนี้
โห เอาไปได้เลยนะฮะทีมรับรองสวยเลยนะ3 คันนี้ได้เป็นทีมเลย
ครับมาครบแก๊งเลย
นะครบแก๊งฮะ
ครับ ใช่ครับผม
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ชั้น2นะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะมีรถจักรยานจอด เรียงเป็นปรึ๊บเลย นะฮะอย่างที่บอกนะอย่างที่เราเคยมาถ่ายก็คือว่าชั้น2นี่ไม่ใช่รถที่อัปเกรด
ครับ ครับ
เนาะไม่ใช่รถที่บอกว่าแพงกว่าชั้น 1ไม่เกี่ยวเนาะแต่ว่าเป็นรถที่แบบว่าเอามาวางไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ครับ ครับ
ให้เป็นอยู่ในประเภทเดียวกัน
ใช่ครับ
หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อย่างเช่นเนี่ยที่มีอยู่คือตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องพินาลี่เนาะอ่าพินาลี่อย่างเช่นพินาลี่นี่คือ
พินาลี่นี่ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยได้ถ่ายเลยนะ
ราคาแค่แบบว่าหมื่นต้นๆเองพี่
โอ้โห
ใช่ตัวด้านหลังนะ
พิเนลลี่นะฮะเป็นโอ้โหเป็นแบรนด์ที่ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นที่ทางภาคเหนือน่ะเขาปั่นกันแล้วเขาก็
ใช่ครับ อ่า ครับ ใช้กันเยอะเนาะ
ไปออกอะไรนะเขาเรียกว่า ออกแข่งอ่ะ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
ทีมของคนไทยใช้ด้วย
อ่าใช่ก็จะเพียงที่จะเป็นสปอนเซอร์สำหรับทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อ่าใช่ใช่
ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เฟรมเนี่ยค่อนข้างจะดีได้รับกระแสความนิยมเยอะครับตัวนี้
นะฮะ อ๋อเอ๊ะมีไลฟ์สดด้วยเหรออ๋อมีไลฟ์สดทางช่อง
ใช่
Facebook ในเพจด้วยนี่ผมต้องระวังหลังไหมนะอ๋อสวัสดีครับไลฟ์สดช่องอะไรนะ
ครับ
ไม่ชัวร์
ช่อง Bike Sure เลยไปติดตามได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ลงก่อนผมแน่นอนนะเพราะผมถ่ายอยู่นะฮะ
ฮะ
อ่ะมาดูกันดีกว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ลองถามถ้า
เดี๋ยวน้องแมนให้อธิบายให้ดูนะฮะ
ไม่เข้าใจอะไรถามได้เลย ได้ครับ
นี่นะฮะ อันนี้เป็นพวกไอ้3คันนี้ที่เห็นเนี่ยตอนนี้มีกี่คัน
มีสามคันนี้
มี3คัน
ใช่ครับ
ได้มายังไงเนี่ยสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่
อันนี้
คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามือหนึ่งหรือมือสอง
เป็นมือสองสภาพใหม่แต่ผมบอกให้พี่ดูเองเลยว่าแบบใหม่ไม่ใหม่
โอ้โห
ผมบอกเลย
ก็ดูแล้วกันล่ะผมถึงได้ถามว่ามือหนึ่งหรือมือสอง
ถ้าไม่บอกว่ามือสองก็คิดว่ามันเป็นมือหนึ่งนั่นใหม่หมดทุกอย่าง
โอ้โห
ครับ
ยกเว้นล้อ
นะ
ล้อผ่านการใช้งานแล้วก็
นี่นะฮะเดี๋ยวราคาเรา
อ่า
เรียบเลย
ค่อยมาพูดทีหลังนะ
ครับได้
ราคากับว่าซื้อแล้วได้อะไรบ้าง
อ่าใช่ครับ
เนาะ โอ้โหดูสภาพก่อนนะฮะ
เริ่มจากอันนี้ตัว
โอ้โหแบบ
พิเนลลี่นี่มีตรงนี้มีกี่รุ่นครับเนี่ย
กิ๊บกิ๊บเลยนะ
ตรงนี้มีสองรุ่นครับตัวนี้เรียกว่าไงว่ารุ่น
สองรุ่น
Z9
Z9
ใช่แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาครับตัวซีรีส์เริ่มต้นใช่ครับผม
ครับ อ๋อรุ่นเริ่มต้นนะครับ
เริ่มเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
เป็นอลูครับผม
อ๋ออันนี้เป็นอลูเนาะ
อันนี้เป็นอลู
อ่าใช่ดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เรียกว่าอลูตัวนี้
โอ้ไม่มีรอยเชื่อมเลย
ใช่เนียนกริบ
ไม่มีรอยเชื่อมเลยนะ
อันนี้ก็อลู
ตัวนี้อลูเหมือนกันสองคันนี้จะเหมือนกันเลย
แต่เนี้ย
เป็นอลูอันนี้เป็นคาร์บอน
พี่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอานี่คาร์บอนเหรอ
โอ้
ใช่ตัวนี้เป็นคาร์บอน
อันนี้อลูเหมือนกับอลูลบรอยเลยเนาะ
แววเหมือน แววเหมือนอลูเลยส่วนอลูเนี่ยสีออกด้านๆเหมือนคาร์บอน
นี่นะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อสวยไซส์อะไรบ้างฮะ
ใช่ตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นไซส์50ครับผม
ไซส์50
Z9 ไซส์50ตัวนี้จะเป็นไซส์50ครับ
อ๋อ 50เหมือน
50
ใช่
กันอันนี้
เหมือนกัน
ตัวนี้น่าจะ
น่าจะต่ำกว่า
ประมาณ46 48ครับ
อ่าน่าจะต่ำกว่า
ไซส์50 เนี่ยน่าจะคนสูงประมาณเท่าไหร่เอ่ย
165ถึง175แล้วกันครับประมาณนี้
ได้ สบายสบาย
ตัวรุ่นนี้ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบว่าอะไรนะ
ครับ
ไซส์
อธิบายเรื่องไซส์มั่งดีกว่าเนาะ
อ่าได้ครับ
ว่าให้น้องแมนช่วยอธิบายว่า
ครับ
สำหรับมือใหม่ไซส์อะไรไซส์อะไรเนาะเดี๋ยว
ครับ
นี่ไงเราเริ่มจากล้อ
ไปติดตามคลิปหน้า นะ
อ่า
เกียร์
อ่า
เฟรม
อ่า
แฮนด์หรือว่าเบาะอะไรเนี่ยเราค่อยไปไล่ไปเรื่อยๆของจักรยานเราจะได้รู้ทั้งหมดเลย
โอเคดีเลยพี่ อ่าได้ครับโอเค
นี่เป็นล้ออะไรเอ่ย
อ่าโอเคล้อตัวนี้เป็นล้อเดก้าขอบ40นะครับสังเกตว่ามันจะขอบมาสูงมานิดนึงอ่าพี่ลองดูล้อเห็นไหมมันจะขอบสูงมานิดนึง
ฮะ
อารูใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้เป็นอลูแต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจบเลยอะเสียงแบบ
อ่าเป็นรอยรู อืมกังวานดัง
ดัง เลยใช่ครับประมาณนี้
นี่นะฮะ
นี่ ตัวนี้นะครับ
โอ้สวยเป็นอลูเนาะ
ใช่ ตัวนี้เป็นอลู
แต่ว่าขอบหนาเนาะ
ใช่ครับขอบหนา40เนี่ยเขาเขียนว่า40มิลมาให้เรียบร้อยนะครับเรียกว่าสวยเลยคันนี้จบได้เลยแต่ถ้าอยากได้เบากว่านี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นคาร์บอนได้
ใช่ เปลี่ยนล้อคาร์บอนได้
ใช่สามารถ up มาเป็นคาร์บอนได้เหมือนกัน
เนาะชุดขับ105 เลยเนาะ
ใช่โอเคตัวนี้ชุดขับจะเป็นชุดขับ105
สวย
Shimano นะครับ R7000 เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ของเขาใช่ครับเป็น11
ตัวใหม่แล้ว
speed นะครับ
11แล้วด้วยโอ้โหนี่นะ
11 เฟืองใช่ ถ้าคันนี้ดูดีๆก็คือจะเป็น105เต็มกรุ๊ป
นี่นะ
จานหน้าก็จะเป็น105
105เนาะ
เช่นกันใช่ครับ อันนี้เป็นสับจาน
กรุ๊ปนะ
105 นะครับ
แล้วก็เบรก
เบรกก็ 105
โห groupset เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้
ตัวเนี้ย 105 เต็มกรุ๊ปอะพูดง่ายๆเต็มกรุ๊ปอย่างเดียวเนี่ยปกติแล้วอยู่ที่ 18,000 18,500แล้วนะครับ
ย โอ้โห ใช่ เกือบ 20,000แล้วนะ
ใช่ใช่เกือบ20,000นะครับ
แสดงว่ารถคันนี้ผมพูดคร่าวๆก็ประมาณสัก60,000แล้วมั้ง
โอเค
<laughs> ไม่ถึงครับคันนี้ไม่ถึงใช่คันนี้ไม่ถึงคันนี้
<laughs> ไม่ถึง ก็เฉพาะชุดขับยังไม่รวมล้อนะก็ปาเข้าไปจะ20,000 แล้วอ่ะ
20,000 แล้วประมาณนี้
แล้วล้ออีกอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เบาะเดิมๆของเขาไหม
แล้วมีหลักอานอีกโอ้โหอะไรเงี้ย
ตัวนี้เป็นเบาะแต่งครับเบาะแต่งมา
เบาะแต่งนะครับ
เนาะ
ใช่ครับเบาะแต่งแดง
อ๋อเวสบีคิงถ้าเป็นเบาะเดิมๆก็จะเป็นพิเนลลี่
ใช่ครับใช่ตัวนี้เป็นเบาะแต่งมาประมาณนี้
โอ้นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่กันเนี่ย
พอแต่งแล้วก็รถดีเลย
ตัวนี้น่าจะประมาณ8โลใช่ครับ8โล
8 โล
อืม
โอ้โหนี่อันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะ
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับเรียกว่าaero
แฮนด์
ด้วยนะครับ aero คือจะมี แบบ
ซ่อนสายด้วยนะ
รูดลมเข้ามาประมาณนี้
อืม
นี่เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
นี่นะฮะกด
28,900 ครับ
โอ้โห
20,000เองเหรอ
ที่นี่ด้วยนะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราพูดถึงชุดขับเกือบ20,000แล้วนะเพิ่มอีก
ใช่ใช่ ครับ
8,000 ได้ทั้งคัน
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นเฟรมคาร์บอนสั้นสายเลยนะครับ
โอ้โห
Pinelli นี่คือเขาให้ความ stiff ปั่นดีแล้วก็นุ่ม
ให้สเปคสูงมากเลยนะ
ให้สติป
ใช่ stiff มาปั่นดีอ่ะจะ
อืมความสติปดีอืม
ใจเราคิดว่าจะพุ่งอ่ะมันจะไปเลย
ฮะ
อืมอืม
ใช่ครับในตัวทรงเนี่ย
เพราะนักแข่งใช้กันเยอะนะ
คือ แล้วราคาไม่แพงครับเรียกว่าราคาไม่ข้าม30,000นี่ก็
ใช่ใช่
เอ๊ะ
ถือว่าถูกมาก
เวลาที่เขาบอก stiff นี่คือมันจะตรงไหนตรง เฟรมรถหรือว่าตรงตะเกียบ
มันออกแบบมาหมดเลย
นะ ออกแบบมาหมดเลยใช่ไหมองศาทุกอย่างหมด
องศาใช่ครับองศามาหมดเลย
องศา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกอบกันทำให้รถมีความ
ใช่
stiff สูง
ใช่ไม่ย้วยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ตัวนี้ก็จะปั่นดีครับเรียกได้ว่าปั่นโอเคเลยในส่วนของคัน
อืม อืม
นี่นะฮะ
นี้ Z9 เรียกว่าแต่ถามว่าราคาเปิดตัวเขาเนี่ยราคาใกล้เคียงกับราคาขายมือสองแต่ว่าหาของไม่ได้ผมบอก
อืม
ใช่ใช่ใช่หาไม่ได้
เลยว่าหาของไม่ได้ของดีหาไม่ได้
ของดีราคาแบบนี้เนี่ย
เรียกว่า ใช่ราคา
อันนี้มือสอง
มือสอง
มือหนึ่งเป็นรถบ้านใช่ไหมครับที่นี่เป็นรถบ้านครับ
มือหนึ่งรถบ้านใช่ใช่เป็นรถบ้านครับ
ใช่ใช่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมรถบ้านเลยนะ
อืมบ้านรถบ้านนะครับเจ้าของเก่านี่คือเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ ใช่ เจ้าของเก่าคนนี้ไม่ได้ปั่นเลยนะผมจำได้ใช่เราเอารถมาเอามาขาย
อืม อืมไม่ได้ปั่นเลยมีหน้า
ใช่เขาไม่ได้ปั่นใช่ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ
สภาพเอี่ยมเลยไม่มีรอยช้ำเลยนะ
ใช่ครับนี่
อ่า
เราดูอีกด้านหนึ่งแหวบ
อ่าลองดูอีกด้านนะครับ
โอ้ย
อืม
ขาวเนียนๆเลยครับแล้วก็เว้าสังเกตว่าเว้า
อ่า
ล้อคือแบบน้อยมาก
นี่นะนิดเดียว
อืม
นิ้วก้อยเข้าไม่ได้นะช่องเนี้ย
ๆใช่ครับ ใครหาอยู่นี่รีบเลยรีบได้เลยครับอยู่ไม่นาน
ไซส์ 50นะฮะไซส์ 50ก็คือ165ก็พอได้นะ
ใช่ครับ
115ถึง 175
65ถึง 170นะ
ใช่ครับ
ได้ถึงเบี่ยงได้ถึง175เลยพูดง่าย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ โอ้โห นี่นะฮะ20,000เท่าไหร่นะ 28,000
28,000 อ่า
มีเศษไหม
900ครับ
28,900
ใช่ครับผม
นะฮะ ถ้าแล้ว สมมุติว่าจ่ายแล้วได้อะไรบ้าง
อ่านี่ได้แบบนี้พร้อมปั่นเลย
บริการได้อย่างเงี้ยที่เห็นนะพร้อมปั่น
ใช่ครับแล้วก็หลังการขายเราอาจจะมีล้างรถฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะครับแล้วก็
แล้วก็ ล้างรถฟรีด้วย
ใช่รับประกัน12เดือนแล้วก็12ครั้งในตรงนั้น 12เดือน 12ครั้งใช่ครับสามารถมาปรับเซตจูนเกียร์ปรับแต่งได้หมดเลยใช่ครับ
12 เดือน 12 ครั้งด้วยโอ้ โห 12 ครั้งเลยนะ
ใช่ครับ
มาเดือนละครั้งนี่ได้ปีนึงเลยนะ
ใช่ใช่ประมาณนี้
โอ้แต่ล้างรถครั้งหนึ่ง
ราคา
ใช่
ล้างรถก็คือว่าไปเละมาเลยแล้วคุณล้างให้เลยครั้งหนึ่งโอ้โห
ใช่ ใช่ครับล้างครั้งประมาณ
ราคานี้เหมือนกับซื้อรถยนต์เลยนะที่ว่าแถมอะไรนะ
เออนี่คุณเหมือนซื้อรถออกจากศูนย์เลยนะ
เออเหมือนซื้อรถเลย
<laughs> เหมือนรถยนต์เลยนะ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
อะไรนะ
ฮะ
ดูแลรักษาต่ออีก4
ใช่
ปี5 ปี
ทุกคันเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับทุกคัน
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่ที่นี่เท่าไหร่ปีเดียวใช่ไหมฮะปีเดียว
ใช่ครับแต่ว่าเราจะมีระบบฐานข้อมูลลูกค้าอยู่นะครับประมาณนี้
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
คุณเดี๋ยวนี้เข้าฐานข้อมูลลูกค้ามาดูคันต่อไปเนาะ
อันนี้เป็นราคาไม่แรงครับแค่14,500 บาทได้
14,000
ใช่ 14,500
โอ้ 14,500นะ
ได้เฟรม aero สังเกตว่าแฮนด์ของเขาเนี่ยไม่มีสาย
โหสวยนะ
อ่า
เฮ้ยสายหายไปไหน
เออ
นี่นะฮะ
อ่าสาย
ซ่อนสายอันเนี้ย
ใช่สายหายเรียกว่าเหมือนกับชุดขับไฟฟ้าเลยพี่
ใช่
เออ
เกือบไม่มีสายเลย
14,000นะครับ
ใช่
28,000ยังเห็นสาย <laughs> หมื่นสี่ไม่เห็นสายเลย
แฮนด์ตัวนี้นี่เป็นคาร์บอนนะครับ
โอ้ แฮนด์คาร์บอนด้วย
อืม
ใช่ครับ
โอ้เฉพาะแฮนด์ก็เท่าไหร่แล้วนะฮะ
แฮนด์คาร์บอนนะครับตัวนี้อลูเฟรมอลูมิเนียม
แต่ถึงบอกว่าถือว่ามันคล้ายๆกันเลยเนี่ยคาร์บอนนะเนี่ยรูใช่ไหม
อลูมิเนียมเนาะ
ใช่ครับ
รูสีเหมือนกันเลย
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าไม่บอกไม่รู้
น้ำหนักตัวนี้น่าจะประมาณสักเก้าปลายๆ
เก้ากว่าก็หนักกว่าคาร์บอนประมาณกิโลกว่า
เกือบสิบ โล 2 โลใช่ครับประมาณนี้แต่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเป็นระบบ
ถือว่าน้อยนะนะ
disc ด้วยนะครับ
อ้าว
อ๋อนี่เป็นดิส
ดิสนะฮะ
ใช่ครับระบบ disc
นี่นะ
แบบเดี๋ยวนี้คนถามหารถ disc กันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นี่ตัวนี้ก็เป็นระบบ disc เรียบร้อยแล้ว ใช่แค่14,500ได้ disc นะครับ
โอ้โห
ชุดเกียร์ของเขาจะเป็น
นี่นะ
Shimano Sora ครับ
โซล่า
9 speed
9 speed
ใช่ครับจานหน้าสอง
เป็นตัวที่สองแล้วก็โอเคนะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยงามดูล้อนะฮะล้อก็ขอบสูงนะสวยนะล้ออลูเนาะ
ใช่ครับล้อลูขอบสูงเช่นกันครับ
อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะ40
48พี่
48 นะ
ราคา
ใช่ครับ
อันนี้เล็กกว่าสองนิดนึงอันนี้ 50 เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ 50ใช่ครับผม
นะเพราะนั้นคนจริงๆ48 50ไม่ได้แตกต่างอะไรเนาะ
ราคา
ใช่
ประมาณ 165
นี้นะครับ ราคานี้นะครับแล้วก็
14,500 ลดลูกขอบ
มาซื้อรถราคานี้นะครับแล้วก็ turn ล้อแล้วก็เอาคาร์บอนไปแจ๋วเลย
อ่า
อ่า
ฮะ
นี่ราคานี้
ถูกต้องถูกต้องอ่า
คุณจะได้เท่ากับ20,000นิดๆ 20,000กว่าๆ
อ่า
ต้อง
เกิน
ใช่ใช่
เลยครับ
30,000 อีก
เพราะว่ามีล้อคาร์บอนขายด้วย
ได้ล้อคาร์บอนนี่
อ่าใช่
เพิ่มแล้วคุณเปลี่ยนยางให้เสร็จฟรีหมดทุกอย่าง
สวยเลยนะคันนี้เลย
ใช่ครับผม
เปลี่ยนล้อคาร์บอนไล่เลยนะฮะ
ใช่ครับประมาณนี้
โอ้โห นี่นะฮะ
ใช่ถ้าเปลี่ยนล้อผมว่าแจ่มครับนะครับ
ชุดขับเป็นโซล่านะ
แล้วสีล้อคาร์บอนเข้ากับสีรถโอ้โห
เป็นดิสเบรกด้วยนะฮะ
ป่านนี้มีคนมองนะ
โซล่ากรุ๊ปไหม
อ่าเรียกว่าโซล่าเกือบกรุ๊ปครับ
เกือบกรุ๊ปมีจานหน้าเนาะ
จานจะเป็นจานอุ่นไฟครับผม
อ๋อไม่แต่ว่ามือตบเป็นโซล่าด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเกือบเต็มกรุ๊ปนะฮะ
ครับ
โอ้ชอบ
ดิสเบรกก็
คันนี้ดีมากซ่อนสายซ่อนสายเนี่ย
ดิสเบรก
ดิสเบรกใช่ไม่ใช่โซล่าเนาะ
ไม่เห็นสายเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็นดิสเบรกไม่ใช่ครับ
โอเคเนี่ย โห 14,500
เป็นดิสเบรกด้วย
นี่ก็คาร์บอนเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
แฮนด์คาร์บอนนิด
เออนะถ้าสังเกตถ้าเป็นดิสเบรกเนี่ยสายจะซ่อนง่ายถ้าเป็นริมเบรกเนี่ยไม่ค่อยซ่อน
นะ แต่นี่มันเก็บสายเรียบร้อยเลยนะหายไปไหนไม่รู้นะเข้าไปอยู่ในล้อนี่เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่เห็นเลย
โอ้โหมันร้อยเข้าไปในนี้เลยอะ
เนี่ยร้อยอยู่
เฉพาะแฮนด์นี้ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตัวเนี้ยราคามือหนึ่งอยู่อ่าหมื่น18,900มันจะห่างจากมือหนึ่งประมาณ4,000
อืม
บาทใช่
อืม
อืม
ลูกค้าลองชั่งใจดูว่าจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองแต่ผมเชื่อว่ามือสองของร้านเราเนี่ยสภาพแบบว่าเหมือนมือหนึ่งเลยประมาณนี้ใช่ครับ
เนาะแล้วมีบริการหลังการขายด้วย
ใช่ครับผมประมาณนี้เรียกว่าประหยัดไป4,000น่ะเอาไปซื้อชุดซื้อรองเท้าซื้อไฟ
อ่า
ซื้ออื่นได้เลยประมาณนี้
อืม
เนาะ
ใช่ครับ สวยมากสองคัน
เดี๋ยวผมจะปัก
เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยได้ล้อคาร์บอน
นะ ลองมาลองขี่ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะปัก location มาให้ใต้คลิปเนาะ
ลองปั่นได้
ได้ครับ
มาดูนะฮะเขามีที่ลองให้ขี่นะ
ใช่แต่น่าจะอยู่ไม่นานเรียกว่าถ้าสนใจเนี่ยโอนจองหรือว่าสั่งจองได้เลย
นะฮะ รีบมาก่อนนะโทรมาก่อน
จะส่งได้ใช่
ผมจะเปิดอ่ะส่งด้วย
จะส่งได้เลย
อ๋อจัดส่งต่างจังหวัดได้เลย
ใช่ครับผม
นี่นะฮะใครมองหาอยู่นะฮะยี่ห้อ
ครับ
พิเนลลี่ นะฮะ พิเนลลี่เนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าแป๊บเดียวละนะ3คันนี้นะฮะ ไม่เหลือเดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้นะฮะในคำอธิบายใต้คลิปเนาะทุกอย่างเลย
ครับ
นะฮะ
ได้ครับ
ครับ
เนี่ยขอบคุณมากนะครับน้องแมน
ครับสวัสดีครับ
ฮะเอารถดีๆมาให้ดูอีกแล้ว
ครับ
นะคราวก่อนก็เอาแต่รถดีๆมาให้ดูมาให้ลองทุกอย่างเลย
ครับ
เนาะแล้วสมาชิกก็ชอบมากนะฮะ
ครับ
นี่นะ